ทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง สาวแก้วพ่อพ่อกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Resort Tycoon กันนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ20 บาท 30 40 บาท อันนี้150อันนี้70นะคะเราก็จะปรับปรุง โรงแรมของเรานะคะไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะตอนนี้เรามีอยู่200 บาท220อันนี้120โอเคหมดตังค์แล้วค่ะไปเอาตังค์ก่อน90 บาท นะคะทุกคน ก็เอาใจช่วยกันด้วยเนาะ ให้เรานะคะสร้าง รอดไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ลงเล่นช้านะคะ กำลังหาอยู่ว่าวันนี้จะแคสอะไรดีไม่มีเกมจะแคสแล้วนะคะ แต่มันเต็มมาทุกคน คือเกมนี้ชอบมากเลยนะคะเพราะว่า อะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่า คือมันพอเวลาเราไม่มีตังค์แล้วเราไปกดอ่ะมันแบบ คือมันยังไม่ดังแบบตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยไม่ดังนะทุกคนไม่รำคาญเสียงนั้นเหมือนกัน หลังจากที่เราเล่นอัปปี้ไปแล้วนะคะเราก็มาเล่นแบบ ชิวๆบ้าง ชิวๆบ้างชิวๆบ้าง ติ เนี่ย ไฟเบอร์ออบเจกต์ นี้200 บาทนะ เรามีอยู่320ค่ะ นี้350นี้250จ่ายไปค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็นโรงแรมเลยนะคะเป็นผนังแล้ว ได้เป็น ผนังแล้วทุกคน ก็ไม่ถูกเหมือนกัน มีได้200 200ทุกคนนะคะทุกคนอันนี้เป็น200เนาะ ก็โอเคค่ะจัดไปนี่ อันนี้ก็ขออภัยเสียงทีวีอะไรด้วยนะคะเพราะว่าอยู่หน้าบ้านไปดูกัน 200กับ1,200นะคะ สงสัยต้องอ๋อน่าจะเพิ่มอีก10 บาท ชิง880เลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ยาวนิดนึง เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ไปเหยียบนะไม่มีเสียงอะไรเลย <coughs> โอเคไม่ต้องช่วยแล้วค่ะ นี่มันต้องมีไฟนะไม่มีไฟนี่มืดตื้อๆแน่เลยค่ะ มันจะมีเป็นสนามบินอะไรใหญ่โตเลยนะทุกคนจะบอกให้ สุดยอด สุดยอดจริงๆ หมดตังค์ อยู่90โอเค โอเคค่ะเดี๋ยว อันนี้มันน่าจะอีกนานนะคะเดี๋ยวไว้มาอัปเดตใหม่คลิปหน้าดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวจะไปเล่นเกมต่อไปกันนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันน่าจะนานนะคะทุกคนก็ขอบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมนะคะอยู่ในคลิปนี้เลยรอสักครู่นะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในแบบ Dare to Cook นะคะมาเล่นกันได้นะ มาเล่นด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนี่ นะคะ Play here chicken kitchen ไม่ใช่ chicken multiplayer ค่ะ โจทย์ของเราก็จะเป็นสลัดนั่นเองนะคะทุกคน มีเวลาให้3 นาทีค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะคะทุกคน นี่ แรกๆก็จะแบบ งงๆนิดนึงแต่ว่า เคยเล่นแบบนี้นะบอกให้ นี่มาดูท่าหันกัน <laughs> เห็นไหมทุกคน มันก็จะแบบ พิสดารพิสดารหน่อยนะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ไง สิ่งที่เราต้องการเจอแล้วค่ะ ชึบแล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะคะ แต่เอาไม่ใช่ แท โอ้ย เดี๋ยววางมะเขือเทศไว้ตรงนี้ พริก เอ้าผิดค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวไปหามะเขือเทศก่อน ต้องมีพริกใช่ใช่ใช่ ทุกคนต้องมีพริกนะคะ เฮ้ เหลืออีก1 นาที 50 วิ ต้องรีบเร่งต้องเร่งต้องเร่งรีบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเออ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟกันนะคะ เด้ เร็วๆทุกคนลูกค้าจะทนไม่ไหวแล้วนะเร็วๆเร็วๆ มะเขือเทศอยู่ฝั่งนี้เนาะโอเคเดี๋ยวให้ โอเคค่ะ <coughs> จะเข้าสู่แมตช์ต่อไปเลยนะคะ แล้วนี้ที่ประตูนี้บ้างทุกคน ประตูนี้บ้างนะคะ ไปเลย New Player นะคะ โอเคค่ะด่านนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ งงกับเมนูไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ อ้าว เดี๋ยวนะทุกคน อยู่ดีๆ times up อยู่เลย Receive order complete 1 8 total order 12 66 complete MVP ค่ะ เย้ชนะแล้วทุกคน โอเคค่ะอ๋อ MVP คนนี้ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย